โลกใหม่ New World ที่มนุษย์กำลังเผชิญกับความจริง ในลมหายใจนี้ โลกใหม่หรือ New World คือสิ่งที่เรากำลัง เผชิญ กับความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ นั่นหมายถึงโลกกำลังท้าทายเรา นั่นหมายถึงชีวิตของเรากำลังถูกท้าทาย นั่นหมายถึงความปรารถนายิ่งใหญ่ของเรา กำลังได้รับการพิสูจน์จากการลงมือ ลุกขึ้นมาลงมือทำขึ้นมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ซึ่งนั่นหมายถึงการจัดกระบวนการของชีวิต ในโลกยุคใหม่ ที่เราเรียกว่า Metaverse หรือว่า New World มันเป็นโลกที่เรากำลังใช้ชีวิตกับ เอ ไอ โลกที่เราใช้ชีวิตอยู่กับ เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ และความรู้ใหม่ๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ผ่านการเชื่อมต่อของเครือข่าย ดาวเทียม ผ่านการใช้ชีวิตแบบ fulfill ที่เราจะต้องเต็มที่กับชีวิต มันหมายถึงการระดม ทรัพยากร ทั้งหมดที่เรามีอยู่ในตัวเอง หรือเรียนรู้ชีวิตทั้งหมด ที่โลกกำลังหยิบยื่นให้เรา เรียนรู้ที่จะเชื่อมต่อหรือส่งผ่านชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จที่สุดยอดที่สุด มันคือการต่อยอด มันคือการถอดสมการของความเป็นสุดยอดมนุษย์ ที่เราเรียกว่า supernatural มันอาจจะหมายถึงการใช้คลื่นสมอง ในระดับของ Gamma Wave ที่กระตุ้นการทำงานของเซลล์ในสมองของเรากว่า เก้าสิบหก ล้านเซลล์ให้มันเกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่เรียกว่าการสั่นสะเทือนของนิวรอน จนเกิดคลื่นไฟฟ้าหรือสนามแม่เหล็กที่เข้มข้นทำให้สมองของเราเกิดการหลั่งสารเอนโดรฟิน สารแห่งความสุข สารโดพามีน ที่เต็มไปด้วยความสงบความทรงพลังความมีชีวิตชีวา สารเซโรโทนิน และสารที่ทำให้เกิดกระบวนการของการสั่นสะเทือน อานุภาพของชีวิต อานุภาพของพระเจ้าในตัวเราที่เรียกว่าสาร ดี เอ็ม ที เป็นกระบวนการที่ทำให้ผมค้นพบประสบการณ์ ของการลุกขึ้นมา ตื่นตะลึงกับชีวิต และรู้สึกกับ กับการ rebirth กับการเกิดใหม่ เอาชนะโชคชะตาตัวเอง เอาชนะข้อจำกัด ที่เรามักจะมีข้ออ้างหรือข้อแม้กับชีวิต หรือแม้แต่ข้อแก้ตัว ที่เรามักจะ ใช้ชีวิตเอาตัวรอดไปวันๆจนลืมไปว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อพ่ายแพ้ เราไม่ได้เกิดมา เพื่อที่จะให้คนอื่นกำหนดชะตาชีวิตของเรา หรือเป็นไปตามสิ่งที่คนอื่นเขาต้องการ ใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นเขา รู้สึก แต่เราจะต้องลุกขึ้นมา เพื่อรู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง เพื่อรู้สึกกับชีวิตของเราอย่างชัดเจน และนี่คือช่วงเวลาสำคัญ ที่ผมพร้อมที่จะถ่ายทอดประสบการณ์กว่า หกสิบ ปีของผม ประสบการณ์ทั้งชีวิตของผม ให้กับพวกเราทุกคนที่จะเข้ามาสู่กระบวนการของการโค้ชจะเป็นการโค้ชส่วนตัวกับผมโดยตรง พบกับผมตัวเป็นๆหรือจะพบ กับผมด้วยการเรียนวิชาโค้ชซึ่งเป็นวิชาของการจูนจิต อันเป็นต้นฉบับของสุดยอดวิชาที่ผมค้นพบ กว่า หกสิบ ปีในชีวิต วิชาที่ทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราสามารถใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิมได้ เราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม ถ้าเรารู้ว่าชีวิตของเราสามารถเลือก ที่จะใช้ชีวิตได้ดีกว่าได้ กระบวนการของการวาร์ปโค้ดเป็นการสั่นสะเทือนคลื่นสมอง ในระดับของ alpha wave ไปถึงระดับของ theta wave จนถึงระดับของ gamma wave ที่ทำให้เกิดการ สั่นสะเทือนอนุภาพของเคมี ปฏิกิริยาสสารในสมอง จนเกิดการวาบหรือการตื่นตะลึงที่เราเรียกว่าปิ๊งแวบจนเกิดความรู้สึกของความสำเร็จที่เรากำลังเลือก ที่จะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมบนโลกใบนี้ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง และผมพร้อมที่จะถ่ายทอด ไม้ตายสุดยอดวิชานี้ให้กับพวกเราทุกคนที่มาเรียนกับผมหรือมาโค้ชส่วนตัวกับผม และนี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ดวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมที่ทำให้โลกตื่นตะลึงกับมนุษย์พันธุ์ใหม่ ความสำเร็จที่ไม่มี limit รอคุณอยู่ทุกๆคน